สรยุทธเหลือสั่งทีมกฎหมายลุยฟ้องไม่ปราณีลั่นปล่อยไปเดี๋ยวเคยตัวสรยุทธเหลือสั่งทีมกฎหมายลุยฟ้องไม่ปราณีลั่นปล่อยไปเดี๋ยวเคยตัว มีประเด็นให้ได้พูดถึงตลอดตลอดหลังจากที่สรยุทธสุทัศนจินดา ได้ไลฟ์สดต่อเนื่องหลังจากอ่านข่าวรอบเช้าเสร็จซึ่งผู้ประกาศข่าวคนดังได้ไลฟ์ต่อในรายการคุยนอกจอ แต่ล่าสุดดูเหมือนจะเดือดกันอีกแล้วเมื่อช่วงตอนหนึ่งสรยุทธได้บอกว่าตนได้ทีมกฎหมายลุยฟ้องแล้ว ช่วงดังกล่าวสรยุทธได้อธิบายถึงกรณีที่ตนเองโพสต์ภาพลิซ่าลลิสามโนบาลหนึ่งในสมาชิกแบล็คพิงค์และเพื่อนที่กำลังดื่มนมหนองโพพร้อมข้อความว่าเป็นบุญของนมหนองโพ ทว่ามีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งได้แชร์โพสต์ดังกล่าวและพิมพ์ข้อความว่าด้วยความเคารพครับ เป็นอะไรมากไหมครับนอกจากนี้ผู้ใช้เฟซบุ๊กดังกล่าวยังแท็กเพจของสรยุทธพร้อมระบุอีกว่าตนโพสต์ปกติ คนที่ตั้งคำถามนั่นแหละเป็นอะไรคิดอะไรจิตใจต่ำช้าจริงๆคิดว่าคนอื่นจะทำอะไรแบบที่คุณคิด และกลายเป็นว่าจะมาล่าแม่มดตนยืนยันว่าตนมีจุดยืนชัดเจนไม่มีประเด็นที่คุณกล่าวหาตนแบบนี้แน่นอน พร้อมกันนี้สรยุทธยังกล่าวต่อว่ายุคนี้สมัยนี้ก็ว่ากันตามกฎหมาย ซึ่งขณะนี้ตนกำลังดำเนินการด้วยกฎหมายเวลาที่นำเสนอข่าว ก็บอกที่มาที่ไปชัดเจนเกี่ยวกับของการผลิตนมหนองโพว่ามีที่มาอย่างไร แล้วมันเกี่ยวอะไรกับคนที่มาตั้งคำถามตนแล้วไปชี้นำคนอื่น แบบนี้แหละที่ทำลายคนอื่นความคิดชั่วๆแบบนี้เห็นแล้วโกรธแล้วถ้าไม่หยุดยั้งนะ จะได้ใจไปกันใหญ่ผิดหรือไม่ผิดไม่รู้สู้กันสักตั้งหนึ่งผมกำลังให้ทีมกฎหมายดำเนินการ ก็ลองมาสู้กันสักตั้งขออนุญาตใช้คำว่าคุณกำลังกล่าวหาและป้ายสีไปที่ใครต่อใคร ทั้งที่ผมชัดเจนมากๆในเรื่องเกี่ยวกับสถาบันอันนี้ต้องใช้คำว่าใจบาปหยาบช้าต้องการชี้นำความคิดผู้คน ให้คิดว่าคนนั้นจะเป็นอย่างไรแบบที่คุณคิดทำเหมือนฉลาดแล้วตั้งคำถาม ใครก็ดูออกว่าคุณมีเจตนาอย่างไรมันชัดเจนลักษณะแบบนี้ถ้าปล่อยไปจะเคยตัว และจะไปคิดและเชื่อแบบนั้นดังนั้นใครที่ดำเนินการส่งต่อและใส่ข้อความเพิ่มเติมเจอกันสรยุทธระบุทิ้งท้าย